การฟอยตี้
นี่นะทุกคนเราได้ซีนฟาดมาเนาะ
โอ้
นี่ ไอเอเคยได้เห็นอยู่บ่
เออได้เห็นเทื่อนึงที่ลินดาเอามาให้
ฮะ นี่ เนื้อฟาน ลงไปเลย
อันนี้ขัวก้อนวาดา
แม่น
เออ โอ้เดี๋ยวแสบแผลลินดา ความงัวบาดนี่พี่น้อง ของแท้เลยครับนี่ ขออย่าใส่ข้าวเฮียเดี๋ยววัดลินดา
อืม
ขออย่าสวนน้ำโกกๆจากบาด
สบายดีเด้อเนาะพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและกะพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเนาะมื้อนี้ลินดาจะพาทุกคนมา กินอา ก้อยฟาน ไอเอเคยกินบ่ก้อยฟาน
อืม ก้อยฟาน ก้อยฟานการฟอยตี้
นี่นะทุกคนเราได้ซีนฟานมาเนาะ
โอ้
นี่ ไอเอเคยได้เห็นอยู่บ่
เออได้เห็นเทื่อนึงที่ลินดาเอามาให้ตี้มืออยู่บ้านน้องอลิสานะ
ฮะ แม่น
ที่เฮาไปซอยจุกัน
อ่ะ มื้อนี้ลินดาก็จะมาเฮ็ดเมนูนี้แหละเนาะทุกคน เป็นเมนูก้านฟอยนี่แหละเนาะ
ก้อยฟาน
อ่า
สิอบหรือสิก้อยนี่
อ่า
ขอเปลี่ยนเมนูได้บ่
ต้มใส่โพน
เออเห็นเพียแล้วต้มได้บ่
ได้
อยากลองสดน้ำเบิ่งได้ผู้เฒ่าว่ามันคักแท้ก้อยฟานโอนอบฟานเนื้อฟานเนี่ย
เจ้าบ่เคยกินเลยเนาะ
ครับ นี่น่ากินเรื่อยแล้วตี้
กินเรื่อยอยู่
นี่ครับท่านผู้ชมครับก็เป็น กุลสตรี ชาวลาวครับ เฮ็ดอาหารนะครับเมนูต่างๆครับสำหรับทริปนี้ที่ผมกับน้องเดินทางมาบ้านเกิดของน้องลินดาครับ ก็จะพาพี่น้องเข้าเบิ่งเมนูอาหารนี่นะให้น้องลินดาโชว์ฝีมือโชว์ความเป็นสาวลาวนี่นะให้พี่น้องเขาได้เบิ่งครับ
เนาะ ไอเอบอกว่าคิดฮอดสาวโพนเจริญ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็ได้มา ไอ้นิพนธ์กับไอ้เอว่าสิมาถ่ายทำหนังกะมีจ้อย
สามปีที่ผ่านมาที่
อ้อ
หาสปอนเซอร์กัน
เจ้าว่าสิมาถ่ายหนัง ลินดาก็บอกเพื่อนเพื่อนก็รออยู่
มนต์หักปากกระดิ่งเนาะ
อ้อ มนต์ฮักปากกระดิ่งเอาเอ้ยปิ่นเป็นนางเอกก็ได้
นี่
อืม
คันอ้ายเป็นพระเอกสิให้คู่กับไผ
ว้า จะเป็นพระเอกบ่ คิดก่อนเด้อ
<laughs>
คิดก่อนเด้อว่า
สิหานางเอกกันติ
อ้อ ฟานเป็นตาแซ่บแท้มื้อนี้นะ
นี่ครับเนื้อฟานสดๆเลย ที่ต้มโพน
เขาหาก็ได้เด้นี่นะ
ครับ ได้แล้วเพิ่นก็สิมาแบ่งใส่ถุงสินะครับขาย
อืม อันนี้เขาก็ซีซอยน้อยๆจากหน่อยเนาะเพราะว่ามันยาก
เอาคำเดียวจบเล่นบ่นะ
ฮะ
กินคำเดียวให้มันนั่นเลยเนาะให้มันบ่ได้จีกเนาะ พอดีคำเด้อ
อืม
เอาพอดีคำ โอ้แต่แซ่บเลย
อ้าวพอดีคำลินดาสิบ่แม่นตอนนี้พุ่นบ่
<laughs>
<laughs> พอดีคำเนาะ พอดีคำก็ต้องต้นใหญ่ๆพุ่นแหละเนาะพี่น้อง
เพราะว่าลินดากินคำใหญ่
แม่น
มันใส่อย่างแน่บัดนี้เครื่องมันนะ
ก็ก็ใส่หัวสิงไข่แล้วก็ใส่อันข่าแล้วก็ต้มโลแหละอืม
อืม
บ่ต้องใส่หยังหลายเนาะ
โอ้เบิ่งเนื้อมันครับ
เนื้อถ้าว่าตอนเราได้ใหม่ๆมันสิแดงๆเลย
อันนี้เพิ่นมาแช่แข็งแน่นอนนึงเนาะ
ฮะ
เพิ่นเอาแช่แช่น้ำแข็งดิ
แม่นเพราะว่าเพิ่นเอามาแต่พุ่นป่าพุ่นเพื่อ มาฮอดมันก็บ่แม่นง่าย นี่ เนื้อฟาน ลงไปเลย
อันนี้คั่วก่อนว่าดา
แม่น
เออคั่วให้เนื้อมันสุกก่อนค่อยสิเติมน้ำเติมเครื่องเนาะ
คั่วก่อน
พี่น้องครับ
คั่วใส่เกลือ
เฮาก็สิอยู่ครัวนี่แหละยาวๆเลย คลิปนี้
คั่วใส่เกลือใส่หัวสิไข่ อืม แล้วเราก็ ลินดาว่าจะคั่วใส่เพียเลยเลยนี่
บ่
อืม
เอาตามสูตรเลยมัน
แบบอีกจักหน่อย
เนาะ เฮ็ดคักๆเด้อลินดาแม่นบ่
แม่นเฮ็ดคักๆเมนูนี้เพราะว่าเราสิเฮ็ดกินแลงเลยได้นี่ อืม อืมคน บ่มี
เดี๋ยวสิเอามุมนี้ของน้องลินดาให้พี่น้องได้เบิ่ง
บ่มีแนวตองเพียแต่ว่าใส่ใส่ได้เลยเขาก็ตองมาแล้ว
ต่อมันละมั้ง
แม่น
บ่ใส่หลายปานนั้นติ
บ่ใส่ครึ่งหนึ่ง
เออใส่ครึ่งหนึง
เพราะเดี๋ยวมันสิขมถ้าว่าเราใส่หลาย
เอา เอาลินดาเทใส่ดีก่อนนี่ เผื่อมันเหลือพอบ่พอจังได๋ค่อยว่ากัน
นี่นะคน
อืม
เมนูสุดแซ่บ
เออ
คั่วให้มันสุกก่อนเนาะจักหน่อยแล้วเราก็สิมาใส่น้ำเพีย
ครับ
อันนี้เป็นเพียอันเพียฟานเลยนี่ อืม อืม
หอมปะ
หอมก็เพียอันงัว หอมก็เพียงัวกับเพียควาย อืมโอ้คักแท้มื้อนี้ ต้มโพนฟาน
เอ๊ะ
โพน
โอ้แต่แซ่บแท้ที่ไหนเลย
อืม แซ่บแท้
แซ่บแท้ละข้าวนี่
เออ
ข้าวเดียว
ข้าวเดียวจอด
ข้าวเดียวจอดเลย
อืม
นะ
ต่อมา อันนี้คือน้ำเพียเนาะ เราก็สิใส่ไปบ่ใส่เบิดดอก เพราะ
ใส่เครื่องหนึ่งก่อนบ่
แม่น นี่ เพราะว่าถ้าใส่หมดแล้วมันสิอั่น
ผมเนาะ
แม่น ย้านมันขม
เอาไปสักก่อน เน้นน้ำด้วยนะ สดโกกโกกก็ดีคักวะ
บ่ ใส่เบียร์แหละเดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำมาใส่เนาะ บ่กลิ่นหอมแบบ กลิ่นคือคักแท้หอมคักตอนเนี้ย
เขาได้ใส่ข่าใส่ใบหูดบ่
ฮะ
ได้ใส่ข่าใส่ใบบักหูดบ่นี่สูตรนี้ ได้ใส่หัวข่าบ่
เออ ใส่หน่อยหนึ่ง
อืมใบบักหูดก็ได้ใส่ติ
ใส่หน่อยหนึ่งให้มันหอม
อ๋อเอาเอาเอาเขาจังถ่าตอนน้องลินดาใส่น้ำเขาจังเบิ่งขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆครับ ตัว
ต่อมาเราจะมาใส่น้ำนะทุกคน ใส่น้ำลงพอประมาณเด้อ พอเนาะ เดี๋ยวก็จะปรุงก่อน อีกนิดนึงอืมพอ อืมกลิ่นหอมแท้เอ <laughs> กลิ่นหอมเนาะ นี่
หอมฮอตพี่น้องทางบ้านเลย
อ๋อ
ต่อไปใส่ยังไงครับบัดนี้ครับลินดา
บิ๊กเซฟเคยกินอยู่บ่อันนี้นะ
เคย อยู่บ้านข้อยแฮ่งหลาย
เออ บ่
<laughs>
บ่เทื่อหน้าเนาะ เทื่อหน้าเฮาสิอั่น พาพวกเฮาอ้ายเอสองพี่น้องพวกเฮาไปเด้อเนาะ
ครับ
เอ
ได้ได้มาบ้านข้อยหั้นแฮ่งมีสัตว์ป่าหลาย เพราะว่าอยู่ดอยหั้นนะ
อ๋อ บ่
แม่น
เฮาต้องได้ไปแล้วล่ะต
ไปไปิไปไป
อ่า
ต้องไปถึง
นี่นะทุกคนต่อมาก็จะเป็นใบขี้หูด ใส่ใบขี้หูดเพื่อความหอม เฮามีใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อตัวนี้
แม่นบ่
อืม
แต่เอมัก
เฮามีแต่ต้มโพดแล้วก็ใส่เกลือแป้งนัวแล้วก็จบ
แต่เอมัก
อืม
ใส่เลยให้มันครบเครื่องเนาะดาเนาะ
แม่นให้มันหอม
อ้าว ให้มันเดือดๆก็จั่งสิปรุงติ
ๆอ่าเราก็เริ่มปรุงเลยแหละ อืมคุณอยากก็จะมาปรุงเลย แต่เราบ่อยากให้เห็นนะ ว่าใส่หยัง
<laughs>
อืม
เอา
อืม
กำเอาบ่เป็นหยังดอก
ก็จะใส่ปลาแดกไปเนาะ ใส่ปลาแดกไปหน่อยหนึ่ง นี่
ปื๊ด
โอ๊ยเพิ่ม เป็นคนมักกินปลาแดก
เพิ่มความนัวหน่อยหนึ่งไป
เอ้าใส่ไปเลย ก็เธอเลยดิ แต่ว่าเราสิบ่ใส่รสดีเพราะว่าเราใส่แป้งนัวเออเราใส่อัน
อืมรสดีบ่ต้องใส่ดอกมันสิตัด
เออ
มันมันกินสิ สิบ่คือ
อืม ซอกมีดก่อน
นี่ครับหม้อกำลังเดือดเลย บรรยากาศภายในครัวครับเป็นประมาณนี้ครับแบบดั้งเดิมครับ ครัวแบบบ้านๆโบราณโบราณนะครับนี่
เบิ่งอันนี้เด้อเบิ่งไป
<laughs>
<laughs>
ลินดาเขาเป็นคนดังเขาบ่อยากให้เห็นยี่ห้อ เพราะว่าเขาเพิ่นบ่มาจ้าง
โอ้ ใส่แป้งนัวเนาะ
<laughs> ครับ
อันนี้คือนอนแล้วได้นี่อย่าตกใจเด้อ
อืม นี่จุ่มลงไปดิ นี่อ่ะ บักเผ็ดได้ใส่บ่นี่ดา
ใส่
อืม
โอเค แล้วก็คั่วให้ฟดอีกจักหน่อยเนาะทุกคน
ครับ
ถ้าฟดอีกจักหน่อยเราก็ซีมเบิ่ง
ครับ
เราก็ใส่มะเผ็ดกับอันผักหอมไปแล้วก็แล้วเลย อ่ะวางไว้ก่อน อืม
น้ำสิพอบ่สิบ่ได้เปิดน้ำเติมนี่ <laughs> เป็นตาแซ่บให้ เอาจักหน่อยหนึง
เอาว่าอยู่พุ่นแม่น
ว่าหั่นด่าให้อ้ายเอาพริกใส่ใส่บ่ได้เด้ถึกสุดบ่นี่
ถึกอยู่
ถึกอยู่เนาะ
อ่า
เอาปรุงไว้ซะก่อนปรุงไว้
เอา เอาจะปรุงอะไรบัดนี้นี่เบิ่ง
ปรุงแล้วเนาะ โอ้ เบิด เอ๊ะคักคัก
คักบ่ อ่ามา
พอดีเลยหิวข้าวพอดี
ปรุง ปรุงไว้ก่อนบัดนี้ อืม อืม อ่ะ
เอาจังเฮาจังไปตักกินนำกันเนาะ
นี่ โอเค อืมปิดตาเซฟครับบอก โอเคนะทุกคน ไปเลยค่ะไปกินน้ำกัน
ปาดเขียงฟันพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ออมฟัน
อันนี้ต้มผลฟาง
ขออนุญาตซิมก่อนเลยครับ ว้ายว่ามันออมงัวบาดนี่พี่น้อง ของแท้เลยครับนี่ ขออนุญาตใส่ข้าวเงี้ยเดี๋ยววะสวัสดีนะ
อืม
ขออนุญาตสวดน้ำโกกๆจากบาทก็ได้
มา
ขออนุญาตสดโกกเลยนะครับ
อืม พักเถอะ
อืม สมกับตั้งหน้ารอตาด้วย อืม
อืม
แซ่บแท้เนี่ยไม่ได้ว่าเลยนะ
อืม
<laughs> หิวข้าว
ป้าทุกคน
ครับ ก็ขอบคุณน้องลินดาครับที่
อืม
สละเวลาแล้วก็ เฮ็ดเมนูจะแซ่บให้ได้กินนะครับอีกอย่างหนึ่งถือว่าเป็นอาหารป่าที่ หากินได้ยากครับตัวตัวฟ้านเนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมกะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้เฮาสองไอ้น้องครับ ก็สิดำเนินรายการในฉบับเก่าไปยาวๆเนาะ
แม่น
สายน้ำกระดิ่งกินห่อนเฮาแล้วนะครับ คลิปนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขในการรับชมคลิปนะครับให้ลินดาฝากนะท้ายหนึ่ง
อ่าฝากอะถ้าว่าเนาะถ้าพี่น้องเบิ่งลินดาหลายๆลินดาก็จะมาอยู่บ้านเออ
ครับ <laughs> ครับ
จะมาอยู่บ้านนะทุกคนอยู่ใส่กับบัวสร้างบ้านตัวเองนี่แหละ
ครับ
อืม
อ้อนวอนพี่น้องแน่กันแล้วกันนะครับกลับมาติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเขานำแน่กันแล้วกันนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพวกเขาเด้อนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ